รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ตัวตนของคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่คุณทำหลายเท่า ดังนั้นจึงไม่สำคัญเลย ว่าคุณจะเป็นภารโรงหรือ CEO คือมันไม่ได้สำคัญเลย สิ่งที่เราทำมันไม่สำคัญเลย อย่างเดียวที่สำคัญก็คือ ฉันกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำอยู่หรือเปล่า ฉันตั้งชื่อคำสอนวันนี้ว่า หลุดเป็นอิสระ และฉันอยากถามคุณเป็นการเริ่มต้นว่าคุณกำลังใช้ชีวิตของใครอยู่ บางตอนฉันอาจจะต้อง ไปช้าๆหน่อยเพราะฉันไม่อยากไปเร็วเกินไป แบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาจนคุณไม่มีเวลาใคร่ครวญ คุณกำลังใช้ชีวิตของใครอยู่ คุณกำลังใช้ชีวิตที่ คุณเชื่อจริงๆว่านั่นเป็นชีวิตที่พระเจ้าอยากให้คุณเป็นหรือเปล่า คือฉันเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำเราจะมีความสุขกับชีวิต ฉันไม่คิดว่าพระเจ้าเรียกให้เรามีชีวิตที่ทนทุกข์ การเป็นคนบาปที่ทนทุกข์เป็นเรื่องหนึ่งแต่การเป็นผู้เชื่อที่มีชีวิตทุกข์ทรมานเป็นคนละเรื่องเลย และทุกวันนี้มีคริสเตียนที่อารมณ์ แปรปรวนมีความทุกข์มากเกินไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการไม่เต็มใจยอมที่จะติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในชีวิตเรา เพราะเราอยากเป็นที่ยอมรับมากเหลือเกินจากทุกๆคน จนทำให้เรากลายเป็นพยายาม ทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากเรา แทนที่จะทำสิ่งที่เราสัมผัสจริงๆว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำฉันอยากจะบอกว่าถ้าคุณตัดสินใจก้าวออกไปด้วยความเชื่อและอธิษฐานในสุดสัปดาห์นี้ว่า พระเจ้าข้า ลูกอยากเดินตามพระองค์ ลูกตั้งใจที่จะติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันบอกเลยว่าพระเจ้าจะดึงคุณออกมาจากกล่องที่คุณขังตัวเองมานานแล้ว คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม แล้วไม่ใช่ทุกคนจะพอใจกับสิ่งนั้น ทันทีที่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ทุกคน ที่จะ ชอบ หรือ คุณอาจจะ ใช้ชีวิตตามแบบที่คุณฝันไว้ทุกอย่างเลย คุณอาจจะมีชีวิตที่ดีมาก จนคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ถ้างั้นฉันขอให้คุณอธิษฐานเผื่อพวกเราที่เหลือนี่ด้วยกันแล้วกัน <laughs> <laughs> คนที่อยากให้ชีวิตดีกว่านี้อีกสักหน่อยนึกออกไหม และ อย่างที่ฉันบอกชีวิตคุณไม่เปลี่ยนแน่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอยากจะเปลี่ยน ชีวิตจะไม่เปลี่ยนถ้าคุณไม่ตั้งใจจะเปลี่ยน รู้ไหมความกดดันไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกเท่านั้นในโบสถ์ก็มีด้วย ที่เราพยายามเป็นอย่างที่คนอื่นคิดว่าเราควรเป็น คุณอาจจะถูกกดดันให้ร่วมประชุมอธิษฐาน ทุกๆอาทิตย์ที่คุณไม่ได้รู้สึกอยากจะไปร่วมเลย หรือถูกกดดันให้คุณต้องเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ สักตำแหน่งที่คุณไม่ได้อยากเป็นเลย ถ้าคุณอยากติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณต้องฝึกพูดว่าไม่ดีกว่าฉันไม่คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำ ขอพูดอีกครั้งว่าถ้าคุณอยากติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และฉันจะพูดซ้ำๆหลายๆรอบในสุดสัปดาห์นี้เพราะอะไรรู้ไหมพระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพื่อเราจะได้มีวิธีการดำเนินชีวิตแบบใหม่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะไม่อยู่ใต้กฎหรือข้อบังคับอีกต่อไป หมายความว่าไม่ใช่แค่กฎบัญญัติในพระคัมภีร์เดิมเท่านั้นแต่รวมถึงกฎและข้อบังคับต่างๆที่มนุษย์ตั้งขึ้นด้วย ผู้คนมีความคาดหวังมากมาย และปัญหาก็คือคุณเป็นคนคนหนึ่งเท่านั้นแล้วทุกคนก็คาดหวังต่างๆนานาจากตัวคุณแล้วในระหว่างนั้นคุณก็จะหลงทาง จนลืมไปว่าตัวคุณเองอยากทำอะไร จริงๆแล้วพระเจ้าอยากให้ฉันทำอะไรจริงๆแล้วฉันอยากทำอะไรกันแน่นี่ฉันชอบชีวิตตัวเองแบบนี้หรือเปล่าคุณรู้ไหมมีคนเกลียดชีวิตตัวเองมากแค่ไหนเขาก็แค่ยอมทนใช้ชีวิตไปวันๆฉันแค่อยู่รอดไปวันๆจนกว่าจะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนบนสวรรค์ย่อมจะดีกว่าชีวิตบนโลกนี้แน่แต่ฉันเชื่อว่าเราควรจะมีความสุขกับการเดินทางชีวิตด้วย มีใครเห็นด้วยบ้างว่าเราควรมีความสุขกับการเดินทางชีวิตนี้ฉันก็เลย อยากรู้ว่ามีใครในที่นี้ ที่รู้สึกว่าคุณหาตัวตนของตัวเองไม่เจอ เห็นไหมหลายคนยกมือ บางทีคุณยังไม่บางทีคุณต้องอย่างแรกที่คุณต้องทำคือ ให้คุณใช้เวลากับตัวเองในสุดสัปดาห์นี้ กลับมามองตัวเองสำรวจใจตัวเองดู แล้วถามพระเจ้าว่าพระองค์ต้องการให้ลูกทำอะไร รู้ไหมฉันเชื่อว่าถ้าพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไรพระองค์จะใส่ความต้องการให้คุณอยากทำมันด้วย หรือคุณอาจจะต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าความปรารถนาของคุณคืออะไร อะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆคุณกำลัง ใช้ชีวิตของใครอยู่ คุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่คุณควรจะเป็นไหม หรือเป็นชีวิตที่คนอื่นออกแบบให้คุณ แล้วถ้าการเป็นตัวของตัวเองคือการเป็นคนที่แตกต่างจากคนทั่วไปล่ะ ฉันเคยลองทำสวนปลูกมะเขือเทศ แล้วปรากฏว่ามีแมลงใหญ่มาคืนก่อนที่เราจะเก็บผลมันกินมะเขือเทศของฉันเป็นรูหมดเลย ฉันโทรหาเพื่อนข้างบ้านมะเขือเทศเราเสียหายหมดเลยเก็บไม่ได้เลยแมลงมากินของฉันหมดเธอออกมาดูแล้วบอกว่าของฉันไม่เป็นอะไรเลยนะ ฉันก็เลยหงุดหงิดกับพระเจ้านิดนึงว่า ลูกเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อนะ ลูกอธิษฐานเผื่อมะเขือเทศทุกลูกเลย ทำไมพระองค์ปล่อยให้แมลงกินของลูกแต่ไม่กินของเธอ พระองค์ตรัสว่าเราไม่เคยเรียกให้เจ้าปลูกมะเขือเทศ พระเจ้าไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องมะเขือเทศของฉัน เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ทรงเรียกให้ฉันทำ ฉะนั้นตอนที่ฉันเดินหน้าทำสิ่งที่ฉันเชื่อว่าเป็นการทรงเรียกของพระเจ้าเหนือชีวิตฉัน นั่นเป็นอย่างเดียวที่ฉันจะบอกคุณได้จุดนี้ว่าฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ฉันเชื่อมันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย คือมันมีความเป็นไปได้ว่าพระเจ้าจะเรียกให้เราทำบางอย่างที่ดูน่าหัวเราะเยาะแบบลูกทำไม่ได้หรอก ฉันอยากบอกอย่างหนึ่ง ถ้าพระเจ้าใส่ภาระใจให้คุณทำบางอย่างที่คุณทำได้อยู่แล้ว <laughs> งั้นคงไม่ได้มาจากพระเจ้าหรอก เพราะพระองค์จะให้มีบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องพึ่งพาพระองค์ ทำให้เรากลัวในแบบที่ควรจะเป็นแบบที่เราจะต้อง โอ้พระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ช่วยลูก ลูกต้องแย่แน่ๆ เอเมนไหม พระเจ้าต้องการให้เรามั่นใจในพระองค์ ไม่ใช่กับตัวเราเอง ฉันจะถามอีกทีว่า คุณยอมเต็มใจ ที่จะแตกต่างโดยสิ้นเชิง กับคนที่คุณคบหาด้วยไหม เพราะคุณรู้ไหม ถ้ากลุ่มคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยตอนนี้ ไม่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ งั้นพระองค์จะประทานคนกลุ่มใหม่ ที่ยอมรับคุณได้ เอเมน ถึงเวลาใช้ชีวิตของคุณแล้ว แทนที่จะพยายามเอาใจคนอื่น พยายามเป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น ฉันไม่ได้บอกว่าอย่าทำอะไรเพื่อคนอื่น หรืออย่าทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุข ฉันไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่ฉันทำเป็นสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่ฉันกำลังพูดถึงเรื่องที่สำคัญกว่านั้น ว่าเรากำลังทำอะไรกับชีวิตอยู่ มีใครบ้างที่แทบทนกับงานที่ทำอยู่ไม่ไหว มีไหม ดูสิ บางคนแทบจะลุกขึ้นมาเลยเพราะพูดถึงเรื่องนี้ โอเค ฉันขอถามอย่างหนึ่ง มันจะตลกแค่ไหน ที่ต้องไปทำงานทุกวัน ทำงานที่คุณเกลียด งานที่คุณไม่ชอบ คุณบอกว่าก็ฉันต้องทำเพื่อความอยู่รอด คือฉันก็เห็นด้วยในข้อนั้น แต่คุณรู้ไหมว่าระหว่างที่คุณทำงานที่คุณบอกว่าคุณเกลียด ทำไมคุณไม่ลองหางานอื่นที่คุณอาจจะรักมันจริงๆด้วยล่ะ ฉันอยากบอกว่ามีบางคนที่นี่ที่ต้องเปลี่ยนได้แล้ว <laughs> คุณแค่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแน่ถ้าคุณไม่อยากทำอะไรต่างจากเดิม คุณจะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าคุณคิดถูกไหมถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะเป็นคนผิดบ้าง ไอ้ความกลัวว่าจะทำอะไรผิดหรือกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงทำให้คนมากมายหมดแรงที่จะก้าวสู่เป้าหมายชีวิตที่แท้จริงของเขาผลที่ตามมามันเลวร้ายมากประเด็นคือถ้าคุณรู้จริงๆว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์และรู้จริงๆว่าพระเจ้ารักคุณแค่ไหนคุณก็จะมีความกล้าหาญเพราะคุณรู้ว่าตัวตนของคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่คุณทำฉะนั้นถ้าคุณพยายามทำบางอย่างที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าทรงนำจริงๆแต่มันไม่สำเร็จทำไมถึงเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะกล้าพูดว่ารู้ไหมฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าแต่แล้วกลับไม่ใช่มันไม่สำเร็จแต่ฉันจะลองทำอย่างอื่นอีกครั้งบางทีคุณอาจจะยังหยุดอยู่ที่ความผิดพลาดครั้งล่าสุดจริงไหมหรือมีใครเคยทำร้ายคุณแล้วคุณก็ยังหยุดอยู่ที่ความเจ็บปวดตรงนั้นอยู่คุณหยุดมา5ปีหรือ10ปีแล้วคุณยังเกลียดพวกเขาที่เขาทำร้ายคุณในขณะที่ชีวิตที่สวยงามกำลังรอคุณอยู่ฉันอยากจะบอกว่าถ้าคุณได้เริ่มติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆหรือคุณคิดว่าเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำบางครั้งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณตามหาคุณเจอแล้วแต่บางครั้งคุณอาจจะคิดผิดฉันอยากบอกคุณว่าวิธีฝึกฟังเสียงของพระเจ้าคือการทำผิดพลาด <laughs> ทำผิดพลาดฉันพยายามทำรายการทีวีหลายปีก่อนจะถึงเวลาที่ใช่บางครั้งคุณจะมีบางอย่างในใจซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกแล้วแต่คุณดันทำผิดเวลาเอเมนคุณจะเลือกมีความสุขกับชีวิตและมีชีวิตที่เติมเต็มจนบั้นปลายชีวิตที่คุณสามารถพูดได้ว่ารู้ไหมชีวิตฉันเป็นไปด้วยดีเลยแหละฉันเชื่อว่าฉันได้ทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ฉันทำหรือคุณอยากจะให้ทุกคนปรบมือให้คุณเพราะว่าเขาชอบสิ่งที่คุณทำว่าไงคะบางคนจะต้องตัดสินใจแล้วเราต้องพูดถึงความมั่นใจ เราจะไม่มีชีวิตที่น่าตื่นเต้น จนกว่าเราจะมีความมั่นใจ และเรารู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ขัดขวางและกีดกันความมั่นใจคือความกลัว ฉันได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญจริงๆอยากตั้งชื่อว่าทำทั้งที่กลัวแต่ก็ไม่เป็นไรมันเริ่มต้นด้วยจดหมายที่เขียนถึงความกลัวฉันอยากจะอ่านให้คุณฟัง ถึงความกลัวที่รัก ฉันเรียกเธอว่าที่รักเพราะความสัมพันธ์ที่ยาวนานและลึกซึ้งของเราเท่านั้น ไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นที่รักของฉันจริงๆอันที่จริงเธอมีผลทำให้ฉันต้องเป็นทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เธอทั้งโกหกและขัดขวางไม่ให้ฉันทำสิ่งที่ฉันอยากทำหรือควรได้ทำแน่นอนว่าเธอเป็นเพื่อนที่น่าสังเวชและร้ายกาจ เป็นคนหนึ่งที่ฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ฉันเขียนจดหมายนี้ถึงเธอเพื่อให้เธอรู้ว่าตั้งแต่นี้ไป ฉันจะไม่กลัวอีกแล้ว แม้ฉันอาจจะรู้สึกแต่ฉันจะไม่ก้มหัวยอมทำตามที่เธอสั่งอีกแล้ว ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพระเยซู พระองค์สัญญากับฉันว่าจะไม่ทิ้งฉันหรือทอดทิ้งฉันแต่จะอยู่กับฉันเสมอ แน่นอนว่าพระองค์เป็นเพื่อนที่มีอำนาจมาก ถึงแม้เธอเองจะมีอำนาจอยู่บ้าง แต่พระองค์มีมากกว่าเธอหลายเท่า เธออาจจะจู่โจมฉันแต่พระเยซูทรงอยู่ในฉัน และฤทธิเดชของพระองค์ที่อยู่ในฉันยิ่งใหญ่กว่าเธอหลายเท่า แม้ว่าฉันจะห้ามไม่ให้เธอมาหาฉันไม่ได้ แต่ฉันก็อยากให้เธอรู้ว่าตั้งแต่นี้ไปฉันจะมองข้ามเธอแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่ของฉันกับพระเยซู การพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ให้ลึกซึ้งทำให้ฉันไม่มีเวลาให้เธอแล้ว ยิ่งฉันใช้เวลากับพระเยซูมากฉันก็จะกล้าหาญมากขึ้น พระองค์สอนการใช้ชีวิตแบบใหม่ให้ฉันชีวิตที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ชีวิตที่ปราศจากความกลัว อีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกเธอจากที่ฉันได้มีประสบการณ์กับเธอมามาก แล้วรู้ว่าการฟังเสียงเธอทำร้ายตัวฉันเองมากแค่ไหน ฉันเลยตั้งใจจะบอกกับคนอื่นให้มากที่สุดว่าเธอเป็นโจรและจอมโกหกที่เลวร้ายมากๆ หลายปีที่ฉันเสียไปกับเธอฉันจะกู้ขึ้นมาใหม่และฉันจะเกิดผลดีมากมาย ขอบคุณมากความกลัวที่รักที่นำให้ฉันได้เจอพระเยซู เห็นหรือยังเธอทำให้ฉันเป็นทุกข์มาก จนฉันพบทางที่จะหลุดจากเธอแล้วพระเยซูมาหาฉันในจุดที่ฉันเป็นอยู่และช่วยให้ฉันเป็นอิสระรู้อย่างนี้แล้วเธอยังจะเสียเวลามาหาฉันอยู่ไหมหลังจากอ่านจดหมายนี้แล้ว ฉันบอกเธอไว้ก่อนเลยนะ ว่าเธอจะได้เจอความเชื่อของฉันในพระเจ้ากับความมุ่งมั่นว่าฉันจะไม่กลัวอีกต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจแล้วก็มีที่ให้คุณเขียนชื่อลงไป ฉะนั้นคุณควรซื้อหนังสือเล่มนี้จากตรงนี้เลย เมื่อคุณเชื่อจริงๆว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำบางสิ่งคุณก็ต้องเต็มใจทำแม้ว่าต้องทำทั้งๆที่กลัวก็ตาม ความกลัวเป็นวิญญาณชั่วที่ทำให้คุณรู้สึก ที่ทำให้เราขี้ขลาด และตาขาว ฉันไม่เคยลืมเลยครั้งแรกที่ฉันเรียกว่าการพูดในที่ประชุมใหญ่ ยิ่งกว่านั้นคือ ถ้าฉันได้สอน200คนนั่นก็ถือว่าใหญ่แล้ว คืองี้ มีการประชุมที่กำลังจะจัดขึ้นที่แจ็คสันเวลล์ฟลอริดาและ นักพูดที่จะต้อง พูดในงานนั้น เกิดยกเลิกแล้วคนหนึ่งที่รู้จักกับอีกคนหนึ่งที่รู้จักอีกคนหนึ่งที่รู้จักกับฉัน ฉันแค่อยากให้เห็นภาพชัดๆว่าฉันไม่ได้เป็นตัวเลือกแรก แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นนักพูดหลักด้วยฉันเป็นแค่คนสอนในเวิร์กช็อป และ ในคืนเปิดงาน มีคน900คนที่เหมือน9ล้านคนสำหรับฉันตอนนั้น แล้ว ก็มี ศาสนาจารย์คนนี้นั่งอยู่แถวหน้ามีด็อกเตอร์คนนั้น บิชอปคนนั้นคนนี้ แล้วก็มีศาสนาจารย์นู่นคนหนึ่งแล้วก็ศาสตราจารย์และจอยซ์ คือฉันรู้สึกแบบ คุณรู้ไหมมารมันอยากให้คุณรู้สึกต่ำต้อย มันอยากให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สำคัญ และไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเดียว แต่มันเป็นจอมโกหก และมันไม่มีวันหายไปจากชีวิตของคุณแน่ถ้าคุณไม่เผชิญหน้ากับมัน แล้วพูดว่าฉันจะทำสิ่งที่ฉันเชื่อว่าฉันควรทำฉันไม่สนว่าต้องทำทั้งที่ยังกลัวจนตัวสั่น ฉันก็จะทำ ตั้งแต่นี้ไปฉันจะทำสิ่งที่ฉันเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำ เอเมน แล้วเขาก็อยากให้ครูที่สอนเวิร์กช็อปขึ้นมาบนเวทีคืนนั้นให้อธิบายสัก 2-3 นาทีว่าในเวิร์กช็อปจะสอนอะไรบ้างเพื่อให้เขาตัดสินใจเลือก ว่าอยากจะเข้าอันไหน ดังนั้น ฉันก็ขึ้นไปจะอธิบายว่าเวิร์กช็อปของฉันมีอะไรบ้างฉันจำได้ว่าฉันจะสอนจากพระธรรมกาลาเทียบทที่3ข้อ3ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้โดยพระคุณไม่ใช่จากความพยายามของเราตอนนั้น ฉันกลัวสุดๆจนพอฉันพยายามเปิดปากจะอธิบายว่าจะสอนอะไรเสียงที่ออกมามีแต่เสียงแอะเล็กๆ คุณรู้ไหมพอคุณกลัวคุณก็อยากจะเข้าห้องน้ำ คุณตัวสั่นคุณประหม่าเหงื่อแตกโซกความคิดกระเจิงไปทั่วคุณรู้ไหมฉันได้ยินเสียงมารตะโกนใส่หูฉันว่าเธอมันคนละรุ่น เธอกำลังทำเกินตัวแล้ว เธอจะต้องลงจากเวที กลับไปเฟนทันมิสซูรีที่ของเธอนู่น อยู่ที่นั่นตลอดไปชีวิตแล้วก็อยู่เงียบๆซะ ฉันต้องตัดสินใจแล้ว หลายคนที่นี่ก็ต้องตัดสินใจเลือกแล้ว ซึ่งคุณต้องตัดสินใจเลือกทุกๆวันตลอดชีวิตของคุณ คุณต้องเสียสละ ในการทำสิ่งที่คุ้มค่าที่จะทำ แต่จะมีรางวัลรออยู่เสมอ ที่ไหนมีความเสี่ยง ที่นั่นจะมีรางวัลเสมอ คุณได้ยินฉันไหม และฉันรู้ว่าฉันมีสองทางเลือก คือลงเวทีไปกลับไปร้องไห้ที่บ้าน หรือลองใหม่อีกครั้ง ฉันก็เลย รวบรวมสติทั้งหมดจากข้างในแล้วเริ่มเปิดปากพูด มันก็พรั่งพรูออกมา วันถัดมาเวิร์กช็อปของฉันเต็มทุกที่นั่ง มีคนยืนฟังนอกประตูด้วย ทุกคนซื้อทั้งหมดที่ฉันมีในสมัยนั้นเป็นเทปคำสอน แม้กระทั่งป้าปูโต๊ะถ้าบอกว่าจะขายเขาก็คงซื้อ ในพระคัมภีร์พระธรรมสุภาษิตฉบับขยายความบอกไว้และฉันชอบมาก บอกว่าคนมีปัญญาจะได้เกียรติเป็นมรดกหมายถึงเกียรติและสิ่งดีทุกอย่าง แต่ความอับอายคือตำแหน่งสูงสุดของคนโง่ คือคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ในฉบับขยายความทุกที่ที่ใช้คำว่าคนโง่ ในวงเล็บจะบอกว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อมั่นในตัวเองก็เป็นคนโง่ รู้ไหมทำไม เพราะคุณจะผิดหวังในตัวเอง เอเมน และคนอื่นก็จะทำให้คุณผิดหวังด้วย ฉันรักคนอื่น รักความสัมพันธ์ต่างๆ รักการมีเพื่อน แต่ฉันได้เรียนรู้มานานแล้วว่า ไม่ว่าเพื่อนของคุณจะดีมากแค่ไหน พอวันหนึ่งที่คุณต้องการเขา เขาจะไม่อยู่ตรงนั้น หรือคุณอาจจะอยากให้เขาเข้าใจคุณ แต่เขาจะไม่เข้าใจ ซึ่งไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แต่เขาก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าไว้ใจในเนื้อหนัง ความเชื่อคือการยอมก้าวเท้าแรกออกไปก่อนที่จะรู้ว่าก้าวที่สองคืออะไร โอ้โห ต้องใช้ความกล้ามาก เพราะอะไรเหรอ เพราะเราอยากเห็นภาพรวมทุกอย่างก่อน <laughs> เราอยากรู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมชนชาติอิสราเอล น้ำในแม่น้ำจอร์แดนจะไม่แหวกออกจนกว่าเขาจะก้าวเท้าลงไป ดังนั้นมีบางคนอาจจะต้องก้าวเท้าลงไปก่อน <laughs> ใช่ไหม ดังนั้นคุณจะต้องลองดูว่าคุณจะถูกไหม คุณอาจคิดผิดก็ได้ แต่ไม่ได้ทำให้โลกแตกนี่นะ โอ้พระเจ้าถ้าลูกพลาดจากพระองค์ล่ะถ้าลูกพลาดจากพระองค์ล่ะพระเจ้าถ้าลูกพลาดล่ะ ฉันยังจำได้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนฉันกำลังขับรถและพระเจ้ากำลังพยายาม เรากำลังเถียงกันเรื่องหนึ่งที่คิดว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำซึ่งฉันก็กลัวว่าจะไม่ใช่จากพระเจ้าและพระองค์ตรัสว่าถ้าเจ้าพลาดเราจะหาเจ้าเอง เห็นไหมนี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจว่าการทำผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของโลกนี้แต่ทำไมเราถึงกังวลเหลือเกินว่าเราจะทำผิดถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ แล้วคุณก็จะรู้จักตัวตนของคุณและนั่นมีค่ามากกว่าสิ่งที่คุณทำ มีใครรู้จักนักแสดงหรือเคยได้ยินชื่อนี้บ้างโจแอน คลอฟอร์ด ฉันเคยอ่านเจอว่ามีคนทักเธอตอนที่เธออายุมากแล้วแล้วก็ไม่ได้แสดงหนังแล้วว่านี่คุณที่เคยเป็นโจแอน คลอฟอร์ดใช่ไหม ฉันคิดในใจฉันหวังและอธิษฐานว่าจะไม่มีใครเดินเข้ามาหาฉันและพูดว่าคุณที่เคยเป็นจอยซ์ ไมเออร์ใช่ไหม เพราะถ้าเขามาพูดแบบนั้นเขาได้ฟังเทศแน่ ฉันก็จะตอบว่าฉันเคยเป็นแล้วก็ยังเป็นอยู่เพราะว่าตัวตนของฉันไม่ได้ผูกกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันอยากพูดอย่างหนึ่งที่ ได้เรียนรู้มาคุณเองก็น่าเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน ไม่มีใคร สามารถทำสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้ไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งแค่ไหนไม่นานหรอกก็จะมีคนที่มาทีหลังที่เก่งกว่าคุณ สักวันคุณก็ต้องแก่ลง <laughs> จนคุณไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้มาตลอดฉะนั้นคุณต้องระวังที่จะไม่ผูกคุณค่าของตัวเองกับสิ่งที่คุณทำ ตัวตนของคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่คุณทำหลายเท่าดังนั้นจึงไม่สำคัญเลย ว่าคุณจะเป็นภารโรงหรือ CEO คือมันไม่ได้สำคัญเลยสิ่งที่เราทำมันไม่สำคัญเลยอย่างเดียวที่สำคัญก็คือฉันกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำอยู่หรือเปล่า การหลุดเป็นอิสระจากสิ่งที่ดึงรั้งคุณอยู่อาจทำให้คุณกลัว แต่ถ้าคุณมั่นใจในพระเจ้าไม่ใช่ตัวคุณเองคุณจะได้พบชัยชนะ